สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Secret Neighbor เพื่อนบ้านสุดหลอนนั่นเอง
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้
อันนี้คือดีใจหรือโดนบังคับมา
ขนาดนั้นเลยบอก
ดีใจ
ตึง
ก็ต้องดีใจอยู่แล้วเพราะในครั้งนี้นะคะเขาได้มีเพื่อนบ้านคนใหม่มาให้พวกเราด้วย
บูเชอร์
ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าคนขายเนื้อนะคะ
อืม
ใช่
เป็น
อืม
แล้ว
นักล่าที่เชื่องช้าก็จริงแต่มีความอึดมากๆถ้าใครเนี่ยได้เป็นตัวนี้นะคะบอกเลยว่าความสามารถของเขาคือใช้ตะขอเกี่ยวปากเพื่อน
เนื้ออะไรอะพี่
<chuckles>
เกี่ยวปากเลยเหรอ
เกี่ยวปากเลยเหรอ
เกี่ยวปากเด็กนี่แหละ
เกี่ยวปะ
มัน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวปากเพื่อนมันเขาแค่ฮุกมาเข้าตัวเฉยๆ
อ๋อ
ฮุกแล้ว
อ๋อ
ใช่
จับเลยนะครับบอกไว้ก่อน
จริงเปล่าคือ
โดนปุ๊บจับเลย
ฮุกโดนแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงในการแบบจะฮุกโดนหรือไม่โดนไงอาจจะโดนสิ่งของ
ใช่
อืม
แทนอาจจะไม่โดนเด็กก็ได้ก็เอาเป็นว่า
บา
ครั้งนี้นะคะเราไม่ได้มาพร้อมกับฆาตกรคนเดียวแต่ว่าเรามาพร้อมกับ map ใหม่ด้วยเป็น map ฉลองวันคริสต์มาสในตอนนี้เล
โอ้โหสุดยอดนะหนาวสั่นนะหนาวสั่นกันงก
ย
หนาวสั่นหนาวสั่น
ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะไปทุกคนกดเลยวู้ฮู
ครับผม กดแล้ว
้
คุณสิกด
Let's go
คุณสิกด
อยากเป็นผี
เอาลืม อยากเป็นผีเหมือนกัน
แป้งเป็นเพื่อนบ้าน แป้งเป็นเพื่อนบ้านกระทืบมัน
เดี๋ยว
ว้า
คน
ใจเย็น
ว
ขายเนื้อเนื้ออะไรอะพี่
อ๋อ
เฮ้ย
เนื้อหมู
ไม่บอกหรอก เนื้อเปื่อย
<laughs>
เนื้อตุ๋นแล้วกันอะ
เฮ้ย
เอ้ยผมเป็นเด็ก
มาแล้วครั บ
เซ็งชิบหาย
น่า
ผมเป็นเด็กครับ
ว้าว
ปลาหิมะปลาหิมะ
เฮ้ย
นี่แน่ก้อนมาเริ่ม
เฮ้ยแล้วเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
อะไร
เฮ้ยผมไม่เล่นนานผมมึน
เฮ้ยไปด้วยพี่แจ๊คหนูไปด้วย
อะไร
หนูไปด้วยหนูไปด้วย
มีคนวิ่งตามฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครปาของใส่หนูอ่ะ
ใครปลา
ใครปลาอะไร
ต้องหากุญแจแดงครับ
เอาล่ะตอนนี้เราต้องทำการเดินไปรอบๆบ้านก่อนนะคะโอ้โฮรู้สึกว่าจอของฉันจะมีไอด้วยอะทุกคน <coughs>
เฮ้ยคนอยู่นอกเฮ้ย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 
เฮ้ยๆๆๆๆเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรอะไร
เฮ้ยผม
เมื่อกี้มีเห็นมีคนโยนอะไรบางอย่างอะ
เฮ้ย
ฉันว่านะหนึ่งในฆาตกรต้องเป็นไอ้หัวจุกนี่แน่นอนเลยหัวจุกอะฉันบอกเลยฉันขอโหวต
แย่มาก โหวตเลยเหรอ
<chuckles> โหวตไอ้หัวจุกเนี่ยแหละ
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
ผมเจอคีย์การ์ดเบอร์ 1ครับ
มาทุกคน รู้สึกว่า map นี้เนี่ยมันจะเป็น map ที่จัดการแบบทำเป็นธีมคริสต์มาสแบบพร้อมเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องหากุญแจเพื่อที่จะมาเปิดห้องใหญ่ก่อน
โอเค
ดูสิ
โอเค
เฮ้ยโอ้โฮ สวัสดีเพื่อนสวัสดี
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกนายนี่มันเป็นเด็กเกรียนจริงๆเลยนะดูดินายทำอะไรเนี่ยกระโดดกันจนแบบบ้านเขาพังหมดแล้วอุ๊ย
เฮ้ยใครอะ
ไม่เล่นนานลืมหมดแล้วนี่
เจอกุญแจแดงยังครับ
มีคนมีกุญแจมีคนเจอกุญแจ
มี
ใช่ครับ
อยู่ไหน
คนวาดรูปประหลาดๆด้วยอะทุกคนฉันรู้สึกแปลกๆ
หาไม่เจอ
ทำไมไม่มาไขอะกุญแจแดงอะ
อยู่ไหนอะ
ใครเจอครับ
ใครมีกุญแจ
เด็กดำอะ
ไหนอ่ะ
เอ้ยฉันมากับโกโก้นะเด็กโกโก้อะ
เฮ้ยมันมีไอเด็กดำมันเป็นเด็กดำมัน
เด็กโกโก้
ตรงไหนอ่ะอ๋
เป็น
อย่างนี้
ผมมีแต่คีย์การ์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครเป็นอะไร
เอ้ยไหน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 
ทางเข้าตรงทางแถวทางเข้าช่วยด้วยโอ้โหไวเกินมากใจร้ายอ่ะ
อะไร
เออ
ไปแล้วหนูไม่ช่วยใครทั้งนั้น
กุญแจแดงอยู่ที่มันกุญแจแดงอยู่ที่มัน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไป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 
เข้าเลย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 ไอ้ฆาตกรจอมชั่วเฮ้ยตรงนั้นมีกุญแจอยู่มีกุญแจอยู่
ใครมีคีย์การ์ด
ลงไปล่าง
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ตะกิดเป็นผีเหรอ
Let's go let's go let's go
เปล่า
พี่ไม้เป็นผี
พี่ไม่ได้เป็น
ใครเป็น จอเป็น
ไม่รู้โอ้ยคนโดนจับโดนจับ
เฮ้ยใคร
เฮ้ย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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ข้างล่างชั้นล่าง ใต้ดินใต้ดินช่วยอะไรเราไม่มีใครช่วย
มาช่วยแล้ว ไหน ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่นอกบ้าน
อยู่ตรงไหนพี่ไม้อยู่ตรงไหน
เขา
อ้าว
อยู่ในบ้านกันหมดเลยคุณ
เขาอยู่ในบ้านกันหมดเลยคุณไปไหน
ทำไมมีควันออกมาด้วยเนี่ย
เฮ้ยเห็นแล้วอ่ะใครไปทางเนี้ย
ฉันไม่รู้
ผมกลัว
เฮ้ย
แจแป๊บกุญแจแป๊บ
หนูเห็นเบาะแสอะ แต่ว่าหนูก็กลัวนะ เอ้ยไอเด็กชุดม่วงแน่ๆ
คืออะไรเด็กชุดม่วง
เฮ้ยฉันเจอกุญแจเบอร์3ทุกคน
เฮ้ย
ไอ้เบอร์หนึ่งเปิดแล้ว
เฮ้ย
โอเคจัดไป
มาเนี่ย
ใครเป็น
โอ้โหคุณขนาดนี้แล้วคุณยังไม่รู้อีกเหรอ
คนที่หัวเราะนั่นแหละ คุณจะต้องถามอีกเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ทุกคนคะปังเปิดประตูให้แล้วแต่ปังเสียชีวิต
ปัง
ฆาตกรมันซ้อนหลัง
ตอนนี้เหลือคนเดียวเหรอเนี่ย พระเจ้า
โอ้อีกา
โอ้ยมีได้ฟังเดียว
อีการ้อง
อีกามันเรียกร้อง
อีกามันร้อง
ผู้ชายคนนั้นค่ะ
คนไหนอะ
คนไหนคะ
ผู้ชายคนนั้นค่ะ
อุ้ยเขาอย่างหลอนน่ะ
อืม
เขาหลอนมากพี่กิตแมวนะ
ฮะ
อย่านะ
เดี๋ยวจะบอกว่าคนไข่เนื้อนี่หลบไม่ค่อยได้นะ
อุ้ยอุ้ยใครทำอะไรผมเนี่ย
ยังจะมีหน้ามาวาง
มานี่เลยทำอะไรผมเออใครดื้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 อ
โอ้ย
โดน
ใครดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไร
แม่งใช้วิชากระตุกจิตกระชากใจ
เด็กดื้อ เด็กดื้อ
ใช้วิชามาร
เด็กดื้อ
เฮ้ย ฉันเห็นแล้วฉันเห็น
เด็กดื้อ
แป้งอยู่ไหนเนี่ย
ยังหาใครไม่เจอเลยบ้านกว้างมาก
ไม่เหลือแป้งคนเดียว
เฮ้ยแป้งอยู่ไหนอะ
นั่นแหละ พี่กินไม่พี่กินมาหนูยิงนะกินมาหนูยิงนะ
<laughs> โอ้ยมีปืนว่ะเขามีปืนว่ะ
<laughs>
อุ้ย
กุญแจอยู่ข้างบนกุญแจอยู่ข้างบน เฮ้ย
อืม
แป้งไข่เปิดประตู
Oh my god
ฆาตกรคนนี้เซียนมากเลยเจ๊ต้องระวังตัวนะ
ไอคนชั่ว
เขาได้ยินเสียงอีกาแล้ว
ยอมเด็ดขาด
แป้งพื้นหิมะเก็บลูกบอลได้นะเอามาป่า
ได้จัดไป
โอ้อยู่ไหนนะ
เฮ้ยฉันจะแอบ
แอบ <laughs>
เอาเฮ้ย
คุณจะไปแอบตรงไหน
ผมโดนติดอะไรวะเนี่ย
เออพี่แป้งฆาตกรบักหาของเลย
โอเคจัดไปจัดไป
ยัง คุณต้องลงไปใต้ดินน่ะ
ระวังเขาโกหก
อุ้ย
อะไรครับผม ไอ้
อย่ายิงอย่ายิง
เอ้ย ถือปืนถือปืน
มานี่เอ้ย
ไม่โดน
ยิงยิงยิง
โอ้ยโดนยิง
โอ้ยโดนยิงพอดีเลย
ล้มเลย
ทำไมที่ตอนฮุกผมนี่โคตรไกลและดันแม่นวะ
เออ
ผมกดผิดไปกดถ่ายรูปก่อนไงเลยบัง
รีบหาของเฮ้ยเจอแล้วกุญแจ
คีย์การ์ดคีย์การ์ด
เจ้าเด็กอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
นั่งอยู่ยังนั่งอยู่
ทุกคนมันฉันเจอกุญแจ
พี่เอาเบอร์3ดิเอาเบอร์3
เอาเบอร์สามหรือเอากุญแจกุญแจเราต้องใช้ปะเนี่ย
พี่เบอร์ 3 ไม่ใช่มันมี2อันมันถือได้2อันพี่กลับไปก่อนเอาคีย์การ์ดเบอร์ 3ดิ
นี่ไงเบอร์สามเอามาแล้ว
โอเค
มันมี 3 2 ใบ3
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
2ใบ
เฮ้ยมันต้องรู้แน่เลยว่าฉันอยู่นอนแถวนี้อ่ะ
อุ้ยฆาตกรมาแล้ว
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวยิงนะเดี๋ยวยิงนะ
พี่แป้งพี่แป้งระวัง
อุ้ย เกือบไปแล้ว
อยู่ไหนจ๊ะมานี่เลย
ตัวงอ
ฆาตกรโฉดชั่ว
คนเลวชั่ว
อะไรวะ ผมฮุกทีละคนเลยอะโคตรหา
พี่ปีใหม่ไม่ต้องเอาพี่กิตมาเล่นกับเราเลย
เอาแล้ววะ
ใช่
แบนแบน
ผมแค่ฮุก
โหดเกิน
ผมแค่ฮุกแม่นเฉยๆโอ้
มามิ
ผมเป็นเป็ด ผมเป็นเป็ด
ตาต่อไป
อู้เป็นเป็ดครับ
เด็กน้อยกลับมาสู่บ้านร้างแห่งนี้
เป็นเด็กแล้ว
โอ้ใครปาหัวผมนี่
อีกแล้วและดูเหมือนว่าห้องใต้ดินนั้นยังคงล็อกอยู่พวกเรารีบหากุญแจด่วนเลย
ผมเจอแล้ว
เฮ้ยพวกนายถ้าสมมุติว่าเราออกไปได้นะฉันบอกเลยว่าฉัน
เฮ้ยเจอเร็วจัง
โอ้สุดยอดเลย
จะเลี้ยงชาบูพวกนายด้วยชาบูอ่ะ
จริงเหรอ
สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่
เรารีบหาดีกว่า
อ่า
โอ้
แยกกันหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ยมาทำไมอ่ะ
ใช่ป่าวะ
อะไรอะไร
ไอเด็กนั่นปาหัวผม
ผมมาทำ quest
เด็กคนไหนเด็กคนไหนหน้าตาเป็นไง
มันใส่หัวหมีหรือหัวอะไรไม่รู้อ่ะ
หัวหมีมาใส่ในหูหมู
เฮ้ย
เออ
หมูหมูมาใส่ในหัวหมี
หูหมูหูหมี
เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะ
ทุกคนระวังนะ
ผมเจอกุญแจแดงผมเจอกุญแจแดง
แถวนี้เนี่ยมีกรงขังเด็กด้วยอ่ะ
ได้เหรอ
ฉันบอกเลย
ผมเจอกุญแจแดง
มันไม่ใช่เล่นๆแล้วฆาตกรเนี้ยจะจับพวกเราไปกินเป็นอาหารแน่นอนอ่ะ
มันจะกินอะไรครับกินตับ
แต่มัน
ฉันว่าน่าจะกินไส้อ่อน
ครับผมไปไขกุญแจหน่อย
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ฉันเปิดประตูหลังบ้านได้แล้วนะตอนเนี้ยเราสามารถมีทางหนีทีไล่พร้อมเลย
ได้ครับ
ว้าวสุดยอด
พายเอาไปไขกุญแจไม่เอาดีกว่า
<chuckles>
<laughs> อะไรวะ
อะไรอะคือเหมือนนายพยายามจะทำตัวแบ๊วแต่นายเหมือนฝืนตัวเอง
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยผมเพิ่งไขผมโดนบีบคอเอือเอือ
เอา
เอือ
เฮ้ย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 
ตรงไหน
เอาเพื่อนตายเหรอ
เริ่มคอเหรอ
ไขเสร็จโดนบีบเลยอ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ย
ไม่นะ
ใครอยู่ใกล้ๆกุญแจบ้างบอกฉันหน่อยว่าตอนนี้เราเหลือกุญแจสีอะไรบ้าง
อุ้ยใครวะเนี่ย
แจกหัวผมแน่นอนพี่ไม้
อุ้ยใครเขาปากาวไว้ตรงเนี้ย
บนโต๊ะที่มี
แน่นอน
มีสีฟ้า
ลูกบาสบนโต๊ะที่มีลูกบาส
สีฟ้าต้องไขเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นสีฟ้า
จริงมะเนี่ยโอเคมาฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
มีคนนึงอยู่นอกบ้านทำตัวไร้ประโยชน์อยู่บนหลังคาเป็น Assassin's Creed
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยผมกำลังหาทางอยู่
<laughs>
หนูไปด้วยหนูไปด้วย
มีที่ลับอยู่
มีกุญแจ
ตอนนี้ฉันหาทางออกไม่เจอฉันไม่รู้ว่าทางออกมันต้องไปทางไหนอะทุกคน
ไม่มีว่ะ
ใครตามผมมาวะตกใจ
โอเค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 
ปางเหรอ
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
เออ หนูหาบ้านกุญแจไม่เจอ
จังหวะนี้ เรารีบเดินไปห้องใต้ดินดีกว่า
หากุญแจ มานี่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 
โห ห้องมันช่างวกวนเหลือเกินอะ ดูจากทรงแล้ว ฉันหลงทาง
เฮ้ยได้ยินเสียงใครเปิดกุญแจ
ไม่รู้
ยังไม่เห็นเจอ
ไม่ใช่ฉันน่ะ
ยังไม่เจอ ไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ได้ยิน
เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนอยู่ เฮ้ยหวัดดี
ฝั่งไหนครับ
ฮะ
ปางมานี่ปางมานี่
พวกนายอยู่ตรงแถวแถวห้องนั้นเหรอห้องนั้นคือมีห้องกุญแจหรือเปล่า
ใช่ ไม่มี
เรา
มัน
กุญแจต้องการสีอะไรบ้าง
หาอยู่
แดงฟ้าเหลือง
สีอะไรบ้างบอกมา
แดงฟ้าเหลืองฟ้ากี่ดอกฟ้ากี่ดอก
มีเหลืองมีเหลือง
ฟ้าสาม
โอ้โหฟ้าสามโอเคโอเค
ฮะ
นี้เรา
หยุดเอาออกอยู่ไหน
เจอกุญแจอีกหนึ่งดอกแล้วก็มีกุญแจฟ้าอีกสองดอก
เฮ้ยพวกคุณต้อง cover ผม
โอเคปะ Let's go ทุกคนไม่เป็นไรนะฉันมาแล้ว
อยู่ไหนกัน
ฉันมีกุญแจ
เฮ้ยใครวะน่ะใครวะน่ะ
หากุญแจอยู่มานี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 ่
เฮ้ยฉันหาห้องกุญแจไม่เจอตอนเนี้ย เฮ้ยฉันเจอแล้ว
โอ้ย อะไร
อะไรอะไร
อะไรกัน
อ๋ออ๋ออ๋อเราเป็นคนใช่ไหม
ตกใจ
ใช่ใช่พวกเราเป็นคนหมดเลย
Come on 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 come on
นะ
ไปพี่กิตพี่กิตตัวไหนอะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไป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 
โอ้นี่มันครบเลยเนี่ย
พี่กิตจะนำทางพวกเราไปหาห้องกุญแจ
ระวังนะระวังนะ
แล้วเขาหรือว่าเขาจะล่อเราไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเด้
ผมไม่ มา
ป๋ากุญแจเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยมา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 เร็วเร็วเร็ว
ป๋ากุญแจเบอร์สอง
เอาแต่
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วเข้าเลยครับผม
อะไรเนี่ย
จุ๊บแจง จุ๊บแจงเป็นฆาตกรที่น่าสงสารจังเลย
ใครอ่ะ
น่าเศร้ามากอ่ะ
คือรอบนี้แบบว่า ไวมากคือตาอื่นหากุญแจอย่างยากเลย
ไม่ผมบอกแล้วไงว่าคุณต้อง
คือ
cover ผมเพราะผมได้2ดอกจากข้างนอกมา
ถือกุญแจมาคนละสองดอกอะคิดดูไม่หาไปให้ได้ไง
แล้วขนาด
โอ้โหดมากอ่ะ
กุญแจ อยู่ที่นี่ดอกหนึ่งด้วยนะ
น่าสงสาร
โคตรไวเลยอ่ะ โอ้ผมยังไม่ได้ฮุกเลย
คือแบบ
ก็น่าสงสาร
กำลังรอจังหวะอยู่สินะ
เป็นฆาตกรที่ได้เล่นน้อยที่สุด
เอออย่างเศร้าอ่ะ